วันนี้เรามีผลลัพธ์เจ๋งๆของนักเรียนที่ลงคอร์สของโค้ชคู่กู้รักมาฝากนะครับ เป็นยังไงมาดูกันครับโค้ชอุ้ม
ค่ะ
เออ
นักเรียนคนแรกเลยนะคะ ก็บอกว่าในบทเรียนเนี่ยบอกไว้ว่าจะเห็นผลภายใน สาม เดือนนะคะ แต่ก็เป๊ะมากเลย ยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะ ตอนแรกก็ยังมีความแย้งในใจว่าจะเป็นไปได้เหรอ ไม่ค่อยเชื่อค่ะ แต่มันเป็นไปแล้วจริงๆนะนักเรียนคนนี้เรียนคอร์ส
อืม
Growth Mindset นะโคโยชิ
อืม ใช่
ตอนแรกคือคือไม่เชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้
อืม
แต่พอค่อยๆเรียนไปเนี่ยเห็นผลเลยภายใน สาม เดือน
อืม ไม่น่าเชื่อ
แต่ ก่อน สาม เดือนด้วยซ้ำถูกไหมเออ
ใช่เร็วกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการเนาะ คือในคอร์สเนี้ยเราไม่ได้สอนแบบว่าท่าเธอหรืออะไรเงี้ย แต่มันเป็นการ seduct นะ seduct คือการยั่วยวน โดยใช้หลักจิตวิทยาทำให้เขาอยากจะมีอะไรกับเราเรื่อยๆ ถี่ๆ และทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นวิธีการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีมาก คุณไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ ให้คุณทำตามบทเรียนและเคร่งครัดเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน อ่ะมาดูเคสที่สองกันนะครับ เคสที่สอง
เรียนไปหลายคอร์สมากนะคะ
อืม
เรื่องราวของเขาก็คือว่าผู้ชายเนี่ยไปทำงานต่างประเทศ
อ
นะ แล้วก็เกิดไปมีมือที่สามขึ้นเพราะความใกล้ชิด
ื ม อืม
นะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ไทยเนี่ยเราก็เหมือนกับชวนทะเลาะตลอดเลย
ระแวง ระแวงเออ
ระแวง ไม่พอใจ โทรมาทีไรปุ๊บทะเลาะ ปรากฏว่าผู้ชายก็เริ่มไม่อยากคุย ทีนี้พอถึงทางตันแล้วก็มาหาเรานะคะ
อืม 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 อืม
เขาก็เลยเริ่มเรียนไปประมาณสามคอร์สได้นะ คนนี้นะคะ
ใช่ ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเรามีปัญหาอยากให้ตั้งสติ แก้ที่ตัวเราก่อน
อืม
ถ้าถึงทางตันเราควรมีที่ปรึกษาที่ดี ไม่อย่างนั้นเราจะวนลูป
อืม อ่า
วนลูปในที่นี้คืออะไรคุณโยชิ
วนลูปก็คือเหมือนกับเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังรู้สึกเนี่ย มันเราเจ็บปวดถูกไหม พอเราเจ็บปวดปุ๊บเราจะหาทางออกในสิ่งที่สมองส่วน neocortex หรือเหตุผล ตอนนั้นเท่าที่สมองเราเหตุผลเราจะมี แต่สมองเหตุผลทำงานรับใช้อารมณ์ มันแปลว่าเราก็คิดด้วยอารมณ์นะ มัน มันอาจจะดูมีเหตุมีผล มีเหตุมีผลแล้วก็ make sense สำหรับเราในตอนนั้น แต่จริงๆแล้วเราคิดด้วยความกลัวนะ พอเราคิดด้วยความกลัว มันก็จะวนลูป เดี๋ยวมันก็ดีบ้าง เดี๋ยวมันก็ร้ายบ้าง เราจะไม่มั่นใจแล้วรู้สึกว่าสับสนไปหมดว่าจะเอายังไงดี จะเอายังไงดีนะครับ อืม
ใช่ การวนลูปเนี่ยมันสามารถเข้าใจได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าบางทีเราจะทะเลาะกับตัวเอง
อ
ถูกไหม เราทะเลาะกับตัวเองหมายถึงสมองกับหัวใจมันไม่ไปทางเดียวกันนะแล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือเราจะเครียด
ืม อืม
เราจะกังวล เราจะระแวง เราจะมองสามีแบบลบทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือการวนลูป แล้วความสัมพันธ์ไม่กลับมาดีขึ้น แต่พอเขามาหาเราเนี่ย เราได้เรียนเนี่ยก็มีผลลัพธ์ที่เพิ่มเติมเนาะ ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าความสุขของเขานะ คือของสามีนะ ความสุขของเขาคือบ้านและครอบครัวค่ะ
อืม อ่าอันนี้ดีมาก
อ่านะนี่คือคำตอบที่นักเรียนท่านนี้เนี่ยอยากได้ยินมาตลอด ขอบคุณโค้ชทั้งสองมากนะคะ
อืม นะครับอ่า
อืม
อันนี้ดีมาก ก็คือเราดีใจกับนักเรียนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ผลลัพธ์ที่ดี คือหนึ่งก็คือพยายามทำตามบทเรียนนะครับ คุณจะเดาอะไรไม่เป็นไร ทำตามบทเรียนไปก่อนนะ แล้วถ้าติดตรงไหนก็มาทักโค้ชได้ตลอด เรายินดีตอบทุกเรื่องนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อ่ะ มาดู feedback อันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ท่านนี้นี่เรียนเยอะเหมือนกันเนาะ เรียนไปหลายคอร์สเหมือนกัน
เรียนหลายคอร์สเลยนะคะ โค้ชก็ถามไปว่าเขาดีขึ้นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างอืม
อ่า ทางนั้นก็บอกว่าเอาใจใส่เรามากขึ้น ความสัมพันธ์ทางเพศก็ดีขึ้นนะคะ
อ่าใช่
ในเคสเนี้ยคือภรรยาเนี่ยไม่มีเวลาให้สามีเลยนะ เนื่องจากว่า
อืม
ทำงานที่ต้องใช้เวลาเยอะมากนะคะ
แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงด้วยนะครับ
ใช่
อ่า ก็เลย เลยอาจจะค่อนข้างเครียด แล้วก็เหมือนเป็น beta woman นะครับ โฟกัสเรื่องงานมากๆ บางทีเราเลยหลงลืมนะครับว่า เอ้ย อีกอันหนึ่งที่เราต้องดูแลก็คือหัวใจของคนที่เรารัก
ค่ะ
พอวันหนึ่งที่เราไม่ได้เหลียวแลเขา เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เขาเลยไปหาคนอื่น พอไปนอกใจปุ๊บ เราก็เลยลนลานละ ไอ้งานก็ต้องโฟกัส สามีก็ต้องคอยดูนะครับ เหมือนต้องแบบ เอ๊ะ มันจะไปไหน มันอยู่หรือเปล่า คอยโทรตามโทรจิก ใจเราก็ว้าวุ่นนะครับ ดึงเขากลับมาไม่ได้นั่นเอง
ค่ะ แต่พอมาเรียนบทเรียนของเราแล้วเนี่ย นอกจากเราจะเน้นในเรื่องของความเข้าใจแล้วนะคะ เราก็ยังมีวิธีการปฏิบัติที่ทำตามได้ง่ายไม่ซับซ้อนด้วย ก็เลยทำให้
อืม
เอ่อ นักเรียนท่านเนี้ยมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ใช่ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ อีกอันหนึ่ง มีนักเรียนอีกท่านหนึ่งก็บอกขอบคุณโค้ชมากๆนะครับ ทั้งสองท่านมากมาย ปัญหาที่หมักหมมมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะ คลี่คลายได้อย่างเหลือเชื่อ ขอให้โค้ชทั้งสองท่านมีความสุขความก้าวหน้ามากๆมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจ เห็นไหมครับว่า เอ่อ ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้แบบว่า เอ่อ คนเริ่มคบกันหรืออะไรเงี้ย เนี่ยคือปัญหาเนี่ยมันหมักหมมมา ยี่สิบ ปี พอเราตั้งใจนะ อันดับแรกนะ ใครที่ดูอันตรงนี้อยู่นะครับ ให้คุณ make decision ว่าคุณต้องการจะแก้ปัญหาจริงจัง พอคุณตัดสินใจปุ๊บ ปัญหาไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนเนี่ย มันจะมีทางออก แต่ถ้าคุณคิดว่าปล่อยมันไปอย่างนี้แล้ววะ แล้วรอโชคชะตารอฟ้าลิขิต ถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันไปเอง ไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่ได้กำหนด คุณปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นไปตามยถากรรม สุดท้ายมันจะได้ผลลัพธ์ที่คุณไม่ต้องการเลย
อืม
อืม นะครับ
ใช่ หลายๆคนเนี่ยสร้างสมนะทั้ง เอ่อ ความรักความอบอุ่น รวมไปถึงทรัพย์สินด้วยกันกับสามีมาอย่างยาวนานใช่ไหมคะ
อืม
หลายๆคนอยู่กันไปเนี่ย ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แต่พอเราไม่ได้แก้ไขปัญหาความสัมพันธ์เนี่ย ถึงวันวันหนึ่งเนี่ยเราไม่เหลืออะไรเลย
อืม
นะคะ ถ้าคุณไม่อยากเป็น เอ่อ อนาคตที่เป็นแบบนั้นนะ คุณเริ่มมา เอ่อ ตัดสินใจเลยว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาความสัมพันธ์ให้ได้ แล้วทำให้มันคลี่คลายได้
ถูกต้อง
ไม่ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกับปัญหามันยาวนานแค่ไหน หรือปัญหามันใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าฉันจะต้องแก้ไขมันให้ได้คุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
อืม อืม ใช่ แล้วก็มีโค้ชสองคนที่คอยช่วยนะครับ คอยแนะนำ คอยปรับกลยุทธ์ให้คุณว่า เออ เข้ามาอย่างนี้เราควรจะจัดการยังไง และสำคัญที่สุดเลยนะ ที่เราเจอกันเนี่ย เออ มันไม่ใช่การที่เราไปจัดการเขา แต่มันคือการที่เราจัดการกับอารมณ์ตัวเองก่อน อันนี้สำคัญมาก ซึ่งหลายคนตกม้าตายตรงนี้นะครับ มากๆเลย พอเราจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย โอ้โห เราจะทำอะไรที่แบบ เราไม่สามารถจะคาดเดาได้เลยว่าผลลัพธ์มันจะคืออะไร และบางทีเราแนะนำอย่างหนึ่งก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะรู้เลยนะว่านักเรียนคนไหน success ไม่ success พอไปทำอย่างที่ใจต้องการนะครับ แล้วก็มาบอกโค้ชว่ามันไปกันใหญ่แล้วค่ะโค้ชอะไรเงี้ย อันนี้มันจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีสองอย่างประกอบกันนะ ก็คือองค์ความรู้แล้วก็ความเคร่งครัดที่จะทำตามบทเรียนที่เราสร้างมาให้ทุกคน
ต้องต้องมีวินัย
ใช่ค่ะ
ใช่ อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจริงๆมีอีกเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราตัดมาส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ท่านนี้บอกว่ามหัศจรรย์มากนะครับ แต่ก็พยายามทำตามบทเรียนอย่างนักเรียนที่ตั้งใจค่ะ ไม่คิดว่าชีวิตจะแก้ปัญหานี้ได้แล้ว ขอบคุณอีกครั้งนะคะ มันคือความรู้สึกที่ซาบซึ้ง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราสองคนรู้นะครับ รับรู้ก็คือถ้านักเรียนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี gratitude นะครับ คือไม่ต้องขอบคุณเราก็ได้ แต่มีความรู้สึกว่าขอบคุณอะไรหลายๆอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในชีวิตประจำวันนะ สิ่งนี้มันจะทำให้เขามีพลังที่เชิงบวกนะ เป็น positive thinking พอเขารู้สึกดีมากกว่ารู้สึกไม่ดี เขาจะรู้สึกดีกับตัวเขามากขึ้น พอรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น คนอื่นก็จะรู้สึกดีกับตัวเขานะครับ อ่า อันนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องของพลังงาน อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่โค้ชสองคนสามารถ predict ได้เลยว่า เฮ้ย คนเนี้ย success คนนี้ไม่ success จากความรู้สึกที่เป็น gratitude นี่แหละครับ อ่า
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหานะคะ ตัดสินใจเลยว่าคุณอยากแก้
อืม
เมื่อตัดสินใจแล้วให้มาทักโค้ชได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชสองคนเนี่ยจะแนะนำบทเรียนให้ แล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษา
ใช่
ผ่านแชทหลังจากเรียนแล้วค่ะ
ใช่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าสมมติใครมีปัญหาเร่งด่วนนะครับ ก็เราก็มี coaching นะ จะเป็นออนไลน์อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนัดไปเจอกันตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะครับ โค้ชสองคนเนี่ยลองเช็คเวลากันก่อนนะครับ เช็คเวลาว่าอ่ะถ้าเราสะดวกมาเจอกันนะ โค้ชจะให้แนวทางกลยุทธ์นะครับ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ทันที แล้วมันเร็วกว่านะ บางทีมานั่งแชทกัน มันเขาเรียกว่าเสียเวลาคู่ เพราะโค้ชเนี่ยไม่ได้มีเวลาที่จะมาตอบคุณตลอดนะครับ บางทีเราอาจจะช้าบ้าง เราอาจจะต้องไปช่วยเหลืออีกหลายชีวิตมากๆนะครับ ถ้าใครรู้เนี่ยคือจะเห็นว่าโค้ชเนี่ยตอบปัญหากันเยอะมากนะครับ คอยคิดนู่นนี่นั่น แล้วก็จุ่มตัวกับงานรีเสิร์ชเยอะจริง
นั้นถ้าคุณมีปัญหานะ ตัดสินใจเลยว่าจะแก้ แล้วก็ทักมาหาโค้ชได้เลยค่ะ
ๆนะครับ